ครับสวัสดีครับอตอนนี้ผมอยู่ตรงอำเภอขามทะเลศรนะครับขานาคือผมอทำงานมาเล็กหกนะครับแต่ว่าเราจะจากขามทะเลศรจะขึ้นไปผมจะเป็นนูนสูงนะจากขามทะเลศรจะมี100เส้นหนึ่งเรียกเนี่ยเซนนี่ยขามทะเลศรหกสูงผมจะยังไม่ขึ้น M6 อัมขนาดเอ็มหกแต่ใกล้ๆกันมันจะเป็นเซนสองกับศูนซนสอง เส้นสองนี่จะคู่กันนะครับงงกับผมนะครับเส้น M6 มอเมาตัเอ็์ M6 อยู่ขนาดผมแล้วทัดไปคือเส้นสองกับศูนย์มันจะวิ่งช่วงนี้มันจะวิ่งขนานกันนะครับมันจะวิ่งขนานกันแต่ว่าผมจะขึ้นสองกับศูนย์ไปอำเภอสูงจะมีเส้นไปมัณฑคกสูงทางทะเลสอีกสิกมครับจะมีเส้นนี้ลัดมาครับจากโคกสูงจะลัดมาทางขามทะเลสอ แล้วเส้นนี้ผมจะวิ่งไปโคกสูงแล้วถึงจะขึ้นเส้1290ครับบริเวณทางนู้นนะก็งงกับผมบอกตอนนี้ตันนี้ตอนนี้เป็น3ทุ่มครึ่ง3ทุ่มครึ่งตอนนี้วันที่อะไรตอนนี้วันที่คืนนี้นในวันที่13กรกฎาคมครับข้มงบนนะครับ,บหลงมา3าเทศอจะวิ่งเข้าไปโค,ก,โคกสูงเพื่อไปขึ้น290งงกับผมนะครับ จะมีทางนั้นเกก็เล่าประมาณนี้เพราะนั้นจะขึ้นสองขูนย์เลยได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าเขาเอ็มหกก่อนละวิ่งมันไปไกลนิดหนึ่งแต่ผมจะลัดมาทางเส็นคกสูงแล้วไปขึ้นทางเส็นตรงนทัยจะง่ายกว่านนะเล่าสูกันฟังหลงมาในตรงมือขวิดตามสวัสดีครับจะมีไม่ตั้งใจครับก็มืดๆประมาณเนี่ยไฟไม่มีครับเสนร้เปเส็นไปคกสูงไปเส็นเนี่ย สูงไปออกตรงไหนก็ดูได้ครับ <c oughs> เราตื่เป็นฝัง <c oughs> <c oughs> ครับเจอวัดซีช่าช้างครับก็จะเลี้ยวซ้ายลงไปอันนี้ไป6สูงครับแต่คนจะตัดไปตรงนี้ครับดูก่อนจะไปทำไม <c oughs> เลี้ยวขวานี่ครับ1290ครับผมจะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงเลย นี่คือ290นะครับผมอยู่ใต้วิ่งตามคันนี้ไปมีภาคบวกเบื่อตึื้อแล้วครับนี่เราจะไปทางคอนแกนอีก500เมตรตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข290ของแคกเบื่อตึตๆๆื้อสามทุ่มแล้วครับอันนี้คืน,น,น <c oughs> วันที่เท่าไหร่วันอาทิตย์ที่สิบสาม ไอ้อกะละกดาฮุ้ครับนริครับดูเวลาทา้งแค่แท้ <c oughs> นี่เข้าเซ็นสองก้าศูนย์แครับนี่บาทกำปังกำ<ม>ปังหนนทัยเนาะ<ม>นี่ออกมาจากบ้านสีช่างนะครับออกมาจากบ้านสีช่างต่อไปนะบนถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์อีกสิบเจ็ดกิโลเมตรใช่แล้วนี่ก็อยู่บนซ้ายมือกำอ เ่าจะเป็นนไทยเป็นนไทยแาก็เป็น,นไอเสน,น,น,นเซน,น,นได้ไรละกะไรนไทยจออ้าหอไปบางพกสูงขางนาดคือโวกสูงใส่ปังอ mm ัน hmm. นี้ผมอ่าสีสะสีสะชาใช่ไหม สีซักกะบือด้วยเสียง่หหัวใหญ่เลยเก <Okay, S 1> ครับปาวะเนี่ยสองกระสุนแล้วครับตอนนั้ก็จะขามไปหนุกระสุนเลยครับโอเครับอครั้งแรกเนี่ยหลงมไม่ใช่หลงเจตนามามผมสมคนครับเครียต่อแล้วก็ตัดมาจากโรงเรียนเล็กน้อยครับเรียต่อผมก็ตัดมาผมไม่เข่าเสร็นผมก็ตัดมาจากมุนนะมุนหาทางมาให้กูเกิล ทางเนถูงก็บอกลัดมาาคู่ขนานกบเอีมหกับสอง้า,าูนย์ังลงมาขึ้นนี้ตรงนี้ทาง,ง,งนิงเอรถนนสนตรใต้สะพาน่นเดินมาข้งปั่ข้าปั่นรถไทยประมาณนี้ครับข้รารถไทยเดี๋ยวมาดูเลน <c oughs> <อ>ครับมาที่นี่นะครับโอไฟนี่คือ <c oughs> ถนอนเส้นสองาศูนครับเนอีกทางหนน้ เซ็น205 20นะครับ205วางมือจอหอวางมือจอหอใส่มือ้อนไทยครับเรจะไปดูลแลจักรุลัดันเลยครับเจ็บสะกี้เยอันนี้คือเรามาซื้อก็ตรงไปก็จะเป็นเขาองคนสูนงเราไปออกจังป่าออกันแกนใส่มอือเคนะครับนีนไปจัอหอมีไปนนท์ไทยครับ อเออได้ประสบการณ์เด็การประโยชน์เีครับเบอร์โนนสูงนะครับแข่งเป็นสูงอกแกนพไม้ไปนี่ดีเสยนมากก้อนแกนอนครับอีจอยก็ออกสนวนตาอจเเป็นบ้นสนวนเนาะ สิบโลครับจะ็นสันดวนเป็นอะไระรัดดีเพราะว่าไม่ต้องผ่าน,นะอะไรเลยมัน,น,นก,นนกน็จะเขาเวว้าสูงลงไปต้นบ้านบุกบ้านอีการข้ามบนะนครับเข้าเลยที่เจะอองค์มีรักพาผีนะนะจากคนขับโดยสารบิงไม่ต้องผ่านต้องเข้าตรงต้องรัดที่ผมบอกเนี่ยโอเคแต่หลายคนไม่เคยมายผมว่าเด็ครับ คืนนึงเดียวคืนขับรถเดียวได้ครับอุ้หูวอเมริกาสุดดีในใจเ้อครับอาประสบการณ์ไม่หลงไม่รู้เปล่าเจตนามาโงคนนะครับในสองลัครับปานทหาช่องทางเจรประสบการณ์เดี๋ยวอราลองโอเคครับประมาณนี้ครับใช่ใช่ครับดีครับครับวันนี้เด้อครับก่อนอนลาดจะเดียวเขารู้นครับงเดียวเขานลนสูงทใสยมือตรงบานแต่ นี่ครับตอนนี้ผมก็นู่นผมลงมาจากสะพานอยู่ข้างหลังนามจะเจลีกเข,าาาาข้านีไปนาไปน,น้องไน่นะครับนี่มีนี่จะเข้าบ้านเข้าบ้านบ้านต่างครบนะครบขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตรก็จะเจอบ้านบุกก่อนบ้านบุกบ้านอะไรกะแต่คนคบเนาะบ้านน้องวาอะไรเนะี่ยบ้านน้องเงาเนี่ยครับก็ประมาณนั้น แต่ยังดีกว่าสมัยเดิมก่อนเนาะไอ้เราสามก่อนแล้วครับมันจะปอยเพราสักทีเห็นมันแบบมันต้องตอเนื่องกันนส่วนที่ตามสที่ทุกบามทุกาทุกสิ้านาทีครับสิแล้วกันครับแดนต้องคบตบด่านพ้นสูงข้าบ้านอนี่ก็ทางเรเอาง